เละเทะ
นายตัวนี้กันดิหัว
หัวเราะ แคะหูเละเทะ ตอ
แอะ
แตะ ตออัวตัวแตะตัว
เก่งครับ
อแอะแอะ
เอะ
อเอะเอะออะอะเอะอะ
อืม
ปอเอะเปะ ปออะปะ เปะปะ
อืม
กอเอะเกะกออะกะเกะกะ คอ แอะแคะ
อืม แค่อะไรครับแค่อะไรแค่อะไรก่อนแค่อะไร
วอ วอแอะแวะ แคะหู
ครับ
แวะ ดู
ครับ
อา
สระเดียวกันเลยกับแวะ
อา
ปอแอะ
แปะ อาแปะ
อาแปะ
มือ
หืม
มี
มี สระเดียวกับแวะเนี่ย แวะแปะ
แพะ
มีแพะ
พอ
ตัวนี้ก่อนดิ สระเดียวกับแวะ
ลอแอะและ
และ
มอ อีมีและมี
อืม
ปอไอไป
นี้ก่อนดิและ
กอ
รอแอะและกอแอะ
แก กอ แอะแกะ ยอ แอะแยะ
แกะแยะ
แกะแยะ
อ่านด้วยครับ
เจาะรู
อืม สระอเจาะรู
อันนี้เจองูเจองูเจองู
ครับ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 
เจองูเจองู
นี่เจาะรูแล้วอะไรครับ
เจาะรู
สระอเจาะร
ชอู พ่อ
สระอนี่ไงเจาะ
เพาะ
เพาะ
ชำ
ชาม
ไป เกาะ
ก็
ตี เคาะ
ครับ
ทะเลาะ เจองู
อืมครับ ชอ
ชะ
เลาะ
ชออะชะ
เคาะเลาะ
เนาะ
เนาะชะ
เนาะ
เนาะ
ปี
สระอ ปี
ปีเฉาะ
ปีเถาะ
ปีเถาะ
นี่อะไรอ่ะนี่เจอ
เจอ เลอเธอ ดี อา เลอ เจองู
เก่งไหมครับตัวเองเก่งไหม
เก่ง เก่งครับเมื่อกี้ผมอ่านเจองู10 ครั้งเลย
ครับกว่าผมจะอ่านได้อะ
ก็ได้แล้วเนี่ย
เป็นชั่วโมง
เมื่อกี้ผมพูดมาผิดนะครับ ใช่ไหมครับ พ่อให้อ่านเยอะไหม
ไปอาบน้ำครับ ถ้าเสร็จแล้วไป
บ๊ายบาย